สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวนุครับผมวันหยุดมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตรวจโควิดโคโรนาเฮามื้อนี้พอดีบ่าวนุได้เดินทางมาฮอดสถานที่ตรวจโควิดแล้วบัดนี้ไปเดี๋ยวบ่าวนุสิพาข้ามทางไปเบิ่งว่า เวลาใดเขาให้ตรวจเวลาใดเขาบ่ให้ตรวจครับพี่น้องไปไปตามบ่าวนุไปครับผม มาอืมเดี๋ยวบ่าวนุกำลังสิไปครับผมพี่น้อง อันนี้คือสถานที่ตรวจอ่าอยู่เขตฮวาชองนะครับผมเขตเพียงจ่อมครับผม เขตเพียงจ่อมอืมข้างสถานีเพียงจ่อมหยอกนะครับผม พี่น้องทางหน้าบ่าวนุนี่ก็สิเป็นเพียงจ่อมหยอกครับผมทางหน้าบ่าวนุนี่เป็นเพียงจ่อมหยอกครับผมผู้ใดมาเขตนี้ก็สิเป็นโฮมพัดอยู่ทางหลัง อ่าแล้วก็สิเพียงจ่อมหยอกอยู่ทางหน้าครับผมคันผู้ใดมาด้านหลังเนาะมันเป็นซอยด้านหลังนะครับพี่น้องซอยหน้าหยอกเลยบ่าวนุสิให้เบิ่งสกูตเตอร์นี่ก็นะครับผม อันนี้สกูตเตอร์เสียเงินนะครับผมเซาแล้วก็อ่าเซาเสียเงินครับพี่น้องสาวใหญ่มากับสาวใหญ่กับซื้อเจครับผู้นั่งขาอยู่รออยู่พุ่นอันนี้สิใส่คีย์การ์ดนะครับผมบัตรแล้วก็ใส่ระบบหมายเลขบัญชีครับผมหักหักในหมายเลขบัญชีเฮาผู้ใดเห็นอยู่นำข้างทางอ่าเขาคือขี่ได้เห็นบ่แม่นเด้พี่น้องอ่าเฮาต้องมีบัตรของเขาคือจั่งบัตรรถเมล์บัตรรถโดยสารนี่แหละอืมมันก็เป็นรหัสบาร์โคดของเขาเดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปเบิ่งวัน อันนี้ครับผมหม้องเข้าคิวรอคิวครับพี่น้องเบิ่งว่าเวลาของเขาอยู่แบบใดอืมอ่า อันนี้บ่าวนุมาฮอดแล้วครับบ่าวนุมาฮอดแล้วโอ้ลมแรงแรงพี่น้องนี่พี่น้องสิให้เบิ่งนะครับผม อ่า เวลาทำงานนี่เก้าโมงฮอดสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะห้าโมงแลงแต่ว่าเริ่มทำงานในมื้อเช้าครับพี่น้องเก้าโมงฮอดฮอดเที่ยงเนาะเพิ่นสิพักเบรกเที่ยงฮอดบ่ายสองพู้นเดะผู้ใดสิไปสิมาก็เบิ่งเวล่ำเวลาเอาพี่น้องอ่า
뭐야?
아, 시간 없어요, 선생님. 시간 없어요. 이게 운전해요.
오, 두 시?
네, 두 시간이요. <laughs> 지금 사람 없어요. 의자 없어요.
기다려야 돼요?
아, 기다려 이게요. 아, นี่ครับพี่น้อง คนเก่า คนเกาหลีเพิ่นมาเพิ่นก็เข้าบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้เราก็บ่ายโมงครึ่งบ่าวนุมาตั้งแต่บ่ายโมงครับพี่น้อง นี่เวลาผู้ใดเบิ่งครับผมผู้ใดมา สถานที่เวลาอาจจะคือกันเบิดครับพี่น้องบ่ว่าแต่เขตเดียวเนาะอ่าเช็คเวลาดีๆก่อนไปตรวจนะครับผมบ่าวนุก็ไปฉีดวัคซีนมาแล้วล่ะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ว่าหากทำก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเนาะอื สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าพี่น้อง รถไฟก็แล่นลึบๆๆๆอยู่ข้างๆบ่าวนุมีเวลาบ่าวนุก็มาตรวจอีกเวลามีเวลาบ่าวนุก็มาตรวจอีกครับผม สถานที่ตรวจเพิ่นก็เซฟไว้ดีครับพี่น้อง มีห้องนอกห้องน้ำให้เรียบร้อย นี่คือเพียงจ่อมหยอกครับพี่น้องอยู่ทางหน้าบ่าวนุ นี่นี่ตรงนี้เลยนี่บอกตึกหลังตึกนี่ละ นั่นเห็นว่านั่น เห็นหม่องเขียวๆบ่พี่น้อง เบิ่งปลายมือบ่าวนุเด้อ นั่นปลายมือบ่าวนุนั่นครับผม ตึกตึกนั่นละนั่นตึกขาวๆนี่แหละบางเขียวๆเนี่ยก็คือเพียงจ่อมหยอกพี่น้องเบิ่งปลายมือบ่าวนุครับผม อ่า เพราะว่า ก็อยู่ติดๆกันผู้ใดถ้าเลยไม่มีโอกาสมาเขตนี้ ครับก็ต้องรอเป็นเวลาผู้ใดอยากมาช่วงเช้า อ่า บ่าวนุก็สิมาอีก บ่ายจะพุ่นละบ่ายสองเฮาพุ่นละก็ยังสิได้ นี่ครับเริ่มงานเนาะ เริ่มเวลาทำการของเขา อ่า คือจั่งบ่าวนุบอกครับผมเพิ่นสิพักเบรกเที่ยงฮอดบ่ายสอง อ่า เพิ่นสิพักเบรกครับผม อันนี้วันหยุดเด้อนี่พี่น้อง วันหยุดนี่เก้าโมงฮอด ฮอดบ่ายโมงเนี่ยจูมินนี่ก็คือสุดสัปดาห์ครับพี่น้อง อ่ะ ก็ค่อยติดตามกันไปสาวใหญ่เฮา ฮะอ่ะพาสาวใหญ่ไปเข้าห้องน้ำ บริการห้องน้ำก็มีครับพี่น้องอ่าห้องนอกห้องน้ำมีให้บริการครับผม อ่า มีห้องน้ำบริการพร้อม อืมมุดเข้าไป อืม มีห้องน้ำบริการพร้อมครับผมจุดคัดกรองครับผมผู้ใดอยากตรวจ อ่าทุกเขตเฮาว่าซ่องเขตนั่นเขตนี่บ่ปิดเหรอ อ่า
เขายังไม่เปิดใช้บริการ
อ่าครับผม จุดคัดกรองคัดกรองเพิ่นครับ ไปบ้านนุกกะสิรอเวลาซะก่อนตอนนี้กะ เวลา บ่ายสามสิบห้านาที ที่นะนี่ตอนทางนี้ บ่ายโมงสามสิบห้า นาทีครับผม อ่า เฮาก็ย่างเลาะเล่นไปซะก่อน อืมนี่ล่ะพี่น้องตึกลาว่าของ ตึก บ้าบ้านเมืองเพิ่นเนาะ ความเป็นอยู่เพิ่นก็สิจั่งซี้ล่ะ อ่าเบิ่งไปซะก่อน ความเป็นอยู่ไปซะก่อน ถึงเวลาเราก็ค่อยมา อ่ะวันนี้บ่าวนุก็สิให้ ความรู้ครับผมส่ำนี้ครับผม บ่าวนุสิพาเข้าไปเบิ่งมีอันใดแหน่ มาสิมีห้องน้ำเข้ามา นี่แหละครับผม ความเป็นอยู่พี่น้อง อืม ยงซา แบบกำลงครับผมคัดกรอง ห้องน้ำครับผมเพิ่นใช้คีย์การ์ดบ่ อ๋อรุ่นนี้เพิ่นล็อกไว้ครับพี่น้อง อืม ทางก็ก็จึงมาเข้าห้องน้ำ อืมเพิ่นก็ล็อกไว้ เบิ่งทางพี่ นี่ครับผมความเป็นอยู่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องคนเกาหลอกเกาหลีครับผมอยู่นำตึกนำหยังบ้านเมือง พี่น้องเดี๋ยวนี้ ไปพามาเดี๋ยวนี้บรรยากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาเยือนแล้วสักหน่อยนี่ก็ หิมะก็สิลงละ พา พี่น้องเรา เลาะไปเบิ่งซะก่อน อืม ให้พี่น้องเราเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน คันผู้ใดสิไปสิมาครับผมตรวจคัดกรองก็มีเวลาเด้อคือจั่งบ่าวนุบอกหั่นล่ะ มื้อนี้มีเวลาบ่าวนุก็สิ ตอนนี้ก็สิอยู่บ่ายโมง บ่ายโมงเท่าไหร่นี่ บ่ายโมงสามสิบแปดนาทีสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนาทีครับผม รอเวลาไป ย่างเลาะไปเบิ่งซะก่อน อ่าพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ อ่ะ เอาไปอะไรล่ะ อ่ะสาวใหญ่ ซื้อเจเฮาถ่าอยู่นี่บ่เห็นครับผม ไปเลาะทางไหนบ่ซื้อเจเฮา พุ่นนั่งอยู่ทางในพุ่น คุยโทรศัพท์ติ พุ่นล่ะครับผมซื้อเจเฮาเจ๊ ไปไหน <laughs> ยังสักหน่อยนะ นะครับผมมากับซื้อเจครับ อ่ะก็คอยจัง พบพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ อ่าพามาเบิ่ง สถานที่ตรวจคัดกรองครับผมเดี๋ยวบ่าวนุ สิฮอดเวลาเดี๋ยวบ่าวนุสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมว่าการคัดกรองเป็นจั่งใดเนาะ อ่าก็ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยติดตามกัน